มาวันนี้ผมมาลองเล่นด่านที่ชื่อว่า Aperture มา มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง อ้าย ไม่ผมเร็วเกินไป ดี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 อ๋ออ๋อกูลืมกด เอากูกดเร็วเกินไป ไม่ไม่ไม่เอาใหม่เอาใหม่ คุย เอาเอาทำไมไม่กดอะ ดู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  ดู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 นี่ โอ้ my พี ซี.